สวัสดีทักทายกันอีกแล้วทุกคน เราพาเข้าป่า วันนี้ดูสินี่คืออะไร อันนี้จะเป็นผลไม้ เออไม่ใช่ผลไม้ทุกคน <laughs> มันคือเบอร์รี่จ้ะ เบอร์รี่ป่าของฟินแลนด์นะจ๊ะ ตัวนี้ก็กินได้นะจ๊ะทุกคน ภาษาอังกฤษเหรอเราไม่รู้จักจ้ะ เรารู้แต่ว่าคนฟินเขาจะเรียกว่ายัวลูกกา ยัวลูกกา ก็จะเป็นตระกูลเบอร์รี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้ ทานได้ทุกคน รสชาติก็จะไม่เข้มข้น เหมือนเออเบอร์รี่ เบอร์รี่มันจะออกเปรี้ยวใช่ไหม เปรี้ยวหวาน แต่ว่าไอเนี่ยมันจะเปรี้ยวอยู่นิดหนึ่งแล้วก็ ความหวานก็ไม่มากเท่าไหร่ เดี๋ยวชิมกัน อืม หวานนิดนึง เปรี้ยวนิดนึง รสชาติ บางคนอาจจะว่าจืดไป ถ้าสำหรับคนชอบกินรสจัดๆ แต่ว่าเราว่ามันอร่อยดี มันรสมันไม่จัด <laughs> เราจะเก็บ ไปทำน้ำผลไม้ ดูทุกคนดูตรงนี้ นี่คือป่าที่เรามาเก็บทุกคน ต้นเขาจะขึ้นอยู่ แบบ สูงกว่าต้นเออบลูเบอร์รี่หน่อย เนี่ย ถ้าคนที่เข้าป่าหรือว่า ไปเก็บตรงที่เออมันจะเป็น คนฟินเขาจะเรียกว่าสั่ว พวกหนองน้ำนะทุกคน เออ ภาษาไทยเรานะ จ้ะ มันก็จะมีนี่ลูกเขียวๆอยู่เลยเนี่ย ยังตักไม่ได้ เราก็เลยมานั่งเก็บเอา นั่งเลือกเอาทุกคน ลูกไหนที่มันดำๆอ่ะ ก็แสดงว่ามันสุกแล้ว เดี๋ยวไปดูตรงนู้น ออกเยอะเลย แล้วเราจะให้ดูบลูเบอร์รี่ด้วย บลูเบอร์รี่ก็มีทุกคน มันจะเกิดคละกันเลย ทั้งยัวลูกกะ แล้วก็บลูเบอร์รี่ ลูกเขาจะคล้ายๆกัน นี่ อันนี้ลูกบลูบลูเบอร์รี่ นี่ ส่วนอันนี้ยัวลูกกะเห็นไหม แต่ว่ายัวลูกกะมันจะลูกใหญ่กว่า แล้วก็ลูกมันจะ เป็นสีออก เทาๆหน่อย มันจะไม่ดำเหมือนในลูกบลูเบอร์รี่นี่ เราได้แค่นี้ นู้นตรงนู้นเยอะเลยทุกคน ไปเราจะพาเข้าไปดู นี่ขอทำคลิปยาวหน่อย อันนี้ป่าที่เรามาหาเนาะ อยู่ในเมืองเฮลซิงกินี่แหละ ตรงเนี้ยมันจะเป็นป่าที่ว่าเขาจะเอาไว้ให้เก็บผลไม้ ก็ยังไม่ทำบ้าน เป็นผลไม้ป่า เบอร์ เป็นเบอร์รี่ป่าไม่ใช่ผลไม้พูดผิด เพราะส่วนมาก ที่ขึ้นแบบเนี้ยเขาจะเรียกเป็นเบอร์รี่ มันตระกูลเบอร์รี่จ้ะ ไม่ใช่ผลไม้นะทุกคนต้องเข้าใจ อันไหนเบอร์รี่ อันไหนผลไม้ บางคนก็เรียกผลไม้ มันไม่ใช่ผลไม้ มันเป็นเบอร์รี่ ตระกูลเบอร์รี่วิตามินสูงทุกคน แต่เปรี้ยวมากเลย ตระกูลเบอร์รี่น่ะ บางคนอยากกินอยากกินก็ลองกินเอ่อ ลูกอะไรบ้านเรานะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ไหมมันก็เบอร์รี่ไทยนะน่ะ วิตามินสูงเลยถ้าอยากกินก็รสชาติแบบเดียวกันแหละ <laughs> ไม่ต่างกันหรอกเปรี้ยว <laughs> อยู่นี่ก็เปรี้ยวจ้ะ แต่ว่าเราเอาไปทำเป็นขนม แล้วก็อะไรหลายๆอย่าง ก็คล้ายว่าเราไปดัดแปลงนั่นแหละ นี่จ้ะ เราจะให้ดูใกล้ๆยังไม่เจอต้นที่มันดกๆเนาะจะให้ดูแบบ สะใจเลย <laughs> นี่จ้ะ นี่ลูกของเขา จะเก็บที่ลูกมันเป็นสีเทาๆแล้วลูกเขียวนี่แสดงว่ามันยังไม่แก่ เราก็เลือกอ่ะ โอ้ยตรงนั้นลูกโตเลย เลือกเอาที่ลูกใหญ่ๆทุกคน ลูกไหนเล็กแล้วก็เอาเอาไว้ก่อน ลูกไหนใหญ่เราค่อยเก็บ เอ๊ะทำไมไอ้จมูกเราได้กลิ่นแต่ผักชีลาวโอ้ยตรงเยอะเลยทุกคนโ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 น ตรงนี้เยอะเลยกำลังขึ้น ได้ยินเสียงเครื่องบินไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับบลูเบอรี่นี่แหละ ทำเป็นน้ำผลไม้ มันก็อร่อยเหมือนกันนะทำไมคนไม่ชอบกินนึกว่าเขา แต่มันมีไม่เยอะนะทุกคนลูกไอเนี่ย พั่วลูกเออไม่ใช่ <laughs> ยัวลูกกะ มันจะมีพั่วลูกกะยัวลูกกะมันคนละแบบกันนะทุกคนเดี๋ยวบางคนคนฟินมาได้ยินที่อยู่อาศัยอยู่ในฟินแลนด์อาจจะงง จ้ะอาจจะยัง อาจจะเห็นแต่ว่าไม่ได้สนใจเออว่ามันเป็นลูกอะไร แต่ว่าเราสนใจเพราะว่าเรา เป็นคนชอบดู <laughs> เห็นนี่เราต้องเปิดดูละหาดูละว่ามันเป็นอะไรมันกินได้ไหม เบอร์รี่บางตัวมันก็กินได้แต่ว่ามันรสชาติไม่อร่อยมันจะเป็นอาหารของพวกนกทุกคน มันไม่ใช่ว่าจะกินไม่ได้ ต้นนี้ไอ้นี่จะเป็นบลูเบอร์รี่มันจะเกิดขะกัน โอ้ มีอีกไหม โอ้ย ดูอันนี้ป่าเดี๋ยวให้ชมป่าหน่อย ป่าที่เรามาหา ผลไม้ อีกหน่อยเขาก็จะทำบ้านแล้วทุกคนตรงนี้ ถ้าทำบ้านเราก็ไม่มีที่เก็บแล้วผลไม้ ว่ามัน เขาทำไปครึ่งหนึ่งแล้วบ้านน่ะ เหลือไว้ตรงนี้ เขายังไม่ได้ทำ โอเคฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับคลิปหาผลไม้ป่า <laughs> ให้ดูธรรมชาติ